สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของช่อง ฟ้าลั่นชาแนล นะครับ วันนี้ ขออนุญาตเลย เอ่อ วันนี้ที่เห็นในไพ่นะครับ วันนี้ผมมาในเวอร์ชันของไพ่นะครับ หลายคนอาจจะประหลาดใจว่า เฮ้ยพี่ได้ด้วยเหรอ พี่ดูได้ด้วยเหรอ ได้ครับ ผมลืมบอกไปว่าจริงๆแล้วผมมี skill ในเรื่องของการดูไพ่ค่อนข้างหลากหลาย วันนี้มันเป็นคนชาววันอังคารนะครับ ชาววันอังคารจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะเป็นไปในรูปแบบไหนนะครับ ที่จับมาในเช้าวันนี้ของชาววันอังคารเนี่ย น่าสนใจครับ ใบแรกเลย Justice เป็นไพ่แห่งความยุติธรรมนะครับ การซื่อสัตย์นะครับ ความตรงไปตรงมาเป็น อะไรที่เกี่ยวกับการงาน มีอะไรที่ความมั่นคง อาจจะมีความขัดแย้งบ้างนะ ในชาววันอังคารต่างๆ ในเรื่องของความขัดแย้งอาจจะเกิดขึ้นบ้างครับ เป็นเรื่องปกติเลยทีเดียว แต่ก็มีโอกาสนะฮะ มีโอกาสที่จะสามารถผ่านพ้นไปได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะแสดงศักยภาพและความสามารถอย่างแน่นอน อันนี้ จึงเป็นไพ่ใบแรกนะครับ เป็นไพ่ใบแรกของ คนวันอังคารนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนในเวอร์ชันบ้าง อันเนี้ย เท่าที่เราเห็นเนี่ยเป็นไพ่เพชรครับ คือไพ่หนึ่งถ้วย เป็นถ้วยแห่งการงานที่เกี่ยวข้องกับความคุ้นคิดนะฮะ ความคุ้นคิด การเตรียมการ การวางแผน เหมือนกับที่เราเห็นในถ้วยฮะ แต่จะมีโชคนะครับ เพราะมีปลาอยู่ในถ้วยด้วย น่าจะมีโชคทีเดียวนะครับ ส่วนการเงิน ส่วนการเงินผม เลือกมาสองใบฮะ เลือกมาสองใบ ที่น่าสนใจคือใบนี้ครับ การเงิน ลักษณะเป็นสองเหรียญครับ ที่เราเห็นลักษณะของการหมุนไปหมุนมาของเหรียญเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเงินหมุนนะครับ น่าจะมีโอกาสหมุนหมุนต่างๆนะครับ มีโอกาสพบกับความสำเร็จในเรื่องของการเงินการหมุนเงินต่างๆนะครับ แต่ต้องอยู่บนความไม่ประมาทนะ ยังไงก็ไม่น่าอยู่บนความประมาทนะครับ มีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จทีเดียว ตามมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับผม ชายที่ยืนมองเหรียญถึงเจ็ดเหรียญ เอาล่ะ แสดงว่าคุณกำลังมีโปรเจกต์ในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินที่คุณกำลังเฝ้าคอยอยู่ตอนนี้ น่าจะมีโอกาสพบความสำเร็จทีเดียวนะครับ มีความเป็นไปได้ในเรื่องของการเงินต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้ ฉะนั้นพวกผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ ในเรื่องของการเงินต่างๆที่คุณกำลังรอคอย นะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นจริงนะครับ ขออนุญาตบอกตรงนี้นิดนึง เกี่ยวข้องกับการทำนาย ดวงของประจำวันเนี่ย บางทีก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นองค์รวมในเรื่องของการตรวจดวงประจำวันนะครับ หวังว่าการดูของผมเนี่ยจะทำให้สามารถไปอิงได้บ้างไม่มากก็น้อย ไม่ได้หมายความทุกว่าทุกคนที่ ที่ต้องเกิดดวงคนวันอังคารจะต้องเป็นไปตามหน้าไพ่ลักษณะนี้ เพราะในลักษณะของการตรวจ <coughs> ก็เรียกว่าการตรวจดวงปกติ นะครับ มันจะมีอย่างอื่นเป็นองค์ประกอบอีก <coughs> แต่นี่เราเรียกว่า เราขออนุญาตใช้คำว่า ภาพรวมแบบกว้างๆที่คนวันอังคารที่คนเกิดวันอังคารอาจมีโอกาสที่จะประสบหรือพบเจอ ก็เป็นไปได้ ฉะนั้นหลายคนที่มาได้คำตอบตรงผม หลายคนที่มาทำความเข้าใจตรงผม ก็แปลว่า มีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้รับคำตอบนะครับ ตรงนี้ผมจึงเอาไพ่ เขาเรียกว่าไพ่ยิปซีเนาะ อันนี้เป็นไพ่ทาโร่ เอาลองมาใช้ให้ดูก่อน ผมถนัดสายไพ่อยู่แล้ว แต่ทีนี้หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นผมใช้ลักษณะของไพ่ทาโร่เกิดขึ้นนะครับ แต่วันนี้ก็คงจำเป็นต้องเอามาใช้บ้าง เพราะว่าระหว่างรอ ในเรื่องของตัวเลขต่างๆ ผมคิดว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วล่ะ ถึงเวลาต้องต้องอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นอีกหลายๆ skill ที่กำลังจะออกมาแล้ว โดยเฉพาะนะครับ ผมฝากไว้นิดนึง โดยเฉพาะในช่วงอีกไม่นานนี้ อีกเดือนถึงสองเดือนข้างหน้านี้ ผมเรียกว่าคงจะจัดเต็มแล้วมาครบทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะ เรื่องของ เอ่อการทำนายดวงก็ดี การพากินพาเที่ยวต่างๆก็ดี ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับ อะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักก็ขออนุญาตเสริมมาอีกใบหนึ่งนะครับ เสริมมาอีกใบหนึ่งคือใบนี้ สองถ้วยนะครับ ก็จะเห็นลักษณะรูปถ้วยของคนสองคนผู้ชายผู้หญิง ที่ลักษณะมีความสัมพันธ์กันในเรื่องของคุณอาจจะพบรักในเรื่องของการงานต่างๆนะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้นะฮะ ในเรื่องของการงานก็ดี ถูกอกถูกใจ แบบชนิดที่ว่าตั้งตัวไม่ติดก็ดี มีศีลเสมอกันก็ดี มีความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า คุณถูกคู่ มันมีความถูกคู่เกิดขึ้นสำหรับคนคนนี้ นะครับ ฉะนั้นโอกาสที่กำลังจะเกิดในเรื่องของความรักจึงมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งขอแสดงความยินดีด้วยกับหลายๆท่านวันนี้ที่มีในเรื่องของความรักชนิดปัจจุบันทันด่วนเข้ามา ซึ่งดีใจจริงๆนะครับ หลายคนตอนนี้กำลัง เอ๊ะ อาจจะกำลังลังเลหรือเปล่า พอคบแล้วจะถามเขาว่าใช่ไหม คุณดูจากลักษณะของหน้าไพ่ได้ครับ เป็นผู้ชายกับผู้หญิงยืนอยู่ด้วยกันแล้วถือถ้วยชนกันมีการประสานมืออยู่นะครับ ด้านบนนะครับ เราก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์ปีกแล้วเป็นคล้ายๆสิงโตมีรูปสีแดงอยู่ด้านบน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงเป็นช่วงแห่งการงาน เป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับความรักที่มีความสัมพันธ์นะครับ โดยองค์รวมน่าจะเป็นลักษณะของมีเขาเรียกว่าน่าจะมีศีลที่เสมอกันด้วยซ้ำไปนะครับ ลักษณะจิตใจของคนวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่มีใจสู้นะครับ ใจสู้ต่อสู้ดิ้นรนเก่ง หาเงินเก่ง และที่สำคัญเป็นคนที่เรียกว่าโอ้โหกล้าได้กล้าเสียคุณ ขนาดไหน ขนาดที่ต้องบอกว่า โอ้ย สุดยอดแล้วนะครับ แล้วเขาได้อะไร จากนี้คือเขาได้อะไร แล้วเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตของคนวันจันทร์ ไอ้ของคนวันอังคารขออนุญาตครับที่พูดผิดไป เกิดอย่างนี้ฮะ โอ้โห มาดีมากครับ มาดีมาก The Star นะครับ เห็นเป็นรูปการเท control น้ำอยู่นะครับ มีดวงดาวอยู่ด้านบนนะ Star หรือดวงดาว ครับผม หลายสิ่งหลายอย่างที่ปรารถนาสำหรับคนวันอังคารในช่วงอาทิตย์นี้ที่กำลังจะมาถึง ผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ โอเค ขออนุญาตดูใกล้ๆนิดนึง สวยงามครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คนวันอังคารกำลังรอคอยอยู่ ความรัก สิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่สุขภาพต้องห่วงนะครับ นิดหน่อยมีบ้าง มีบ้างสำหรับคนวันอังคาร ฉะนั้นโดยภาพรวมอย่างที่เห็นตั้งแต่ใบแรกไล่มาเรื่อยๆ มาจนถึงใบสุดท้ายคือใบที่ห้านะครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเกิดจากการที่คุณได้ช่วยเหลือ ได้ให้คนอื่นมาก่อน ประกอบกับดวงดาวต่างๆบนตัวคุณกำลังจะโคจรมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคยทำไว้ในอดีต การที่คุณให้ได้ให้ผู้มีพระคุณต่างๆ น่าจะนำมาซึ่งความสำเร็จอย่างแท้จริง ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนวันอังคารวันนี้นะครับ ในอีกหนึ่งเวอร์ชันของผมนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ในลักษณะของเป็นการทำนายด้วยการใช้ไพ่ ผมปูไว้แล้วนะครับ โดยการใช้ไพ่ผมย้ำแล้วนะครับ โดยการใช้ไพ่ แปลว่าสามารถติดตามผมได้ทุกช่องทางนะครับ ใน YouTube นะครับ ใน YouTube ก็ดี หรือว่าในช่องทาง Facebook ของผมก็ดี ในช่องฟ้าลั่นชาแนลมาแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ